รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวังกรค่ะ ได้เวลาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ กับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tip ค่ะ
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต
Discovery Health Tip วันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รู้จักกับโรคนี้ไปแล้ว มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่าคุณหมออัญวุฒิได้พูดถึงโรคนี้ไว้ยังไงบ้างค่ะ
คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เราพูดกันถึงปัญหาเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันไปแล้วนะครับ เราพูดกันถึงสาเหตุของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ภาวะความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ รวมไปถึงวิธีการสังเกตอาการสำหรับคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับนายแพทย์อัญวุฒิกันต่อ ถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรคแทรกซ้อน อันเกิดมาจากภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบกันครับว่านอกจากอาการหลอดเลือดหัวใจตีบแล้ว ยังส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรขึ้นได้อีกบ้าง และที่สำคัญวิธีในการบำบัดรักษาภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบในปัจจุบัน มีวิธีการไหนที่นิยมใช้เพื่อรักษาอาการหลอดเลือดหัวใจตีบกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาทำความรู้จักกันต่อว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั้นมีวิธีการรักษาแบบใดบ้าง แต่ก่อนอื่นค่ะหมอดาวมีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพมาแนะนำกันในช่วง Healthy Wealthy ค่ะ
ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีครับ ผมเชฟพีทครับ จากโรงแรม The Memory at On On วันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าล่าเตียง ซึ่งเป็นของว่างของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เรามาเริ่มชมกันดีกว่าว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ เริ่มด้วยไก่บดนะครับ กุ้งสับ หอมใหญ่สับ น้ำตาลทราย น้ำปลา ถั่วป่น พริกชี้ฟ้าหั่นซอยเส้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องเทศสำหรับเราในวันนี้ก็คือ รากผักชี พริกไทยดำ และก็กระเทียมนะครับนำมาโขลกหยาบๆรวมกัน ก็จะได้เป็นเครื่องเทศที่เรา ตำไว้เรียบร้อยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือขาดไม่ได้แผ่นสำหรับห่อล่าเตียงก็คือนำไข่ไก่ ตีผสมกันไข่ขาวและไข่แดง แล้วก็นำไปใส่กรอกใส่ขวดที่มีรูสำหรับหยอดเนี่ยนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลย นะครับ เริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะครับ เล็กน้อยนะครับ แค่พอให้ไข่เขาไม่ติดกระทะนะครับ เราจะนำไข่เนี่ยนำมาโรยเป็นเส้นตารางนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาผัดไส้ของล่าเตียงนะครับ โดยที่เราก็จะเริ่มด้วย สามเกลอนะครับ ก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะฮะ เราก็จะตามด้วยเนื้อสัตว์นะครับ อย่างแรก จะเป็นไก่บดนะครับ จะต้องผัดเขาให้สุกนิดนึงนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเวลาเนื้อสัตว์เขาเริ่มจะสุกแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยที่จะติดหรือเหนียวติดกับกระทะนะครับ จากนั้นเราก็จะนำ เนื้อกุ้งสับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเนื้อสัตว์เราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มใส่ พวกผักที่สุกง่ายอย่างเช่นหอมใหญ่นะครับ เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ยกได้แล้ว เดี๋ยวก็เตรียมเอาไปห่อเป็นไส้ของ ขนมล่าเตียงได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาห่อเนี่ย ก็ไม่ต้องซีเรียสเลยครับ เราจะห่อเหมือนลักษณะเวลาเราห่อของทั่วไปเนี่ยแหละครับ และนี่ก็คือเมนูล่าเตียงทำเองก็ได้ง่ายจัง
เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะรุนแรงถ้าเกิดเราไม่ดูคือเสียชีวิต
ยังไงคะ พวกเราเนี่ยมีความเสี่ยงไหมที่จะเป็นโรคภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบหรือหลอดเลือดอื่นๆเนี่ยค่ะ
อ่ะคุณหมอจะพูดถึงเรื่องของการเกิดโรคก่อน
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยธรรมรีนคลินิก
ค่ะกลับมาสู่ช่วง Health Talk นะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ และยังเหมือนเดิมเลยค่ะ คุณหมอสุดหล่อของเรานะคะ ร้อยตำรวจตรีนายแพทย์อัญวุฒิช่วยวงญาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราก็เคยคุยกันแล้วนะคะถึงภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ
อือฮึ
คราวนี้เราก็จะกลับมาสู่ว่า เอ๊ะ เวลาที่คนเราเป็นหรือคนรอบข้างเราเราจะดูแลกันยังไงดีอะคะพี่
อือฮึ อือฮึ อืม วิธีการดูแลเนี่ยมันก็คือทำยังไงให้หลอดเลือดมันไม่ตีบ
ค่ะ
ถูกปะ
อืม ใช่ใช่เพราะมันตีบมันก็เออ
เออปัญหาก็มันตีบไปแล้วเพราะงั้นทีนี้จะดูแลยังไงแต่ถ้าแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าถ้าเมื่อเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีหลอดเลือดตีบแล้ว
ตีบอ่า
สิ่งที่ทำคือทำได้ก็คือการใส่สายสวนเข้าไปเพื่อให้มันไม่ตีบไม่ให้มันขยายแต่ปัญหาคือมันเข้าเข้าไปวางไว้เฉยๆไอ้ส่วนที่มันตีบอยู่มันก็ไม่ได้เอาออก
ขยาย ค่ะค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะงั้นปัญหาต่อไปก็คือว่าถ้าเป็นเป็นเส้นเลือดที่เล็กๆใส่สายสวนตรงนี้ก็จะใส่ไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วจริงๆเนี่ย เวลามันใส่มันก็ได้แค่เส้นเดียวป่ะคะ
ถูกไหมครับ ส่วนหนึ่งอ่ะอันนั้นคืออันหนึ่งประเด็นหนึ่งเพราะงั้นเวลาที่เราใส่สายสวนไปแล้วเราก็ถึงบอกว่าตรงนี้เนี่ยปัจจัยที่เราจะต้องรู้ระวังก็คือทำยังไงไม่ให้มันเป็นเกิดขึ้นเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่
ค่ะค่ะค่ะ อืม มันไม่ใช่แค่เส้นเดียวจบนะ
อันนี้คือประเด็น อ่ะใช่เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าถ้าเป็นแพทย์ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของการใส่สายสวน
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะทำบายพาส
ทำบายพาส
ให้ยา
อ่า
กินเพื่อที่จะลดการเกาะของเกล็ดเลือดเพื่อให้เพื่อให้ไม่ให้เกล็ดเลือดไปเกาะไปอุดเพราะงั้นปัญหาของคนไข้ก็จะต้องกินยาไปตลอด
ค่ะค่ะ ค่ะ เหมือนล้อไปตามการที่มันตีบ
ถูกใช่
ค่ะ แล้วภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอะคะ
ภาวะแทรกซ้อนของโรคหัวใจตีบเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยนะครับมาค่อนข้างจะรุนแรงถ้าเกิดเราไม่ดูคือเสียชีวิต
อืม ยังไงคะ แค่นั้นเลยเหรอคะ ภาวะแทรกซ้อนคือเสียชีวิต
ก็มันไม่มีอะไรที่ต่อต่อต่อเป็นโรคแทรกซ้อนเลยก็คือสมมติว่าคุณใช้ใช้ชีวิตประจำวันไปโดยที่ดูไม่ได้ดูแลไม่ได้ป้องกันให้มันเกิดปัญหาของการที่ขยายหลอดเลือดให้มันดีขึ้น
มันอ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีริ่มเลือดไปอุดใช่ไหมครับวันดีคืนดีปุ๊บมันก็ทำให้คุณเสียชีวิตได้เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเรามองว่าการที่จะดูแล
ค่ะ ใช่
ในการที่จะรักษาโรคเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่ากับการป้องกันที่จะไม่ให้เป็นโรค
ค่ะ นั่นหมายถึงแนวทางการรักษาของภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบก็คือเมื่อกี้พี่ได้บอกแล้วว่ามีตรงนี้นะแผนปัจจุบันแล้วแพทย์ทางเลือกล่ะคะมียังไงบ้าง
มันก็มีอีกวิธีหนึ่งในการที่จะทำมองว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าปัจจัยเสี่ยงในการที่จะทำให้เกิดหลอดเลือดตีบมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่จะบอกแล้วคือหนึ่งเรื่องของฮอร์โมนผิดปกตินะฮะดีเอช
ค่ะเรื่องฮอร์โมนค่ะ
เอต่ำเนี่ยก็ต้องไปแก้ที่โลฮอร์โมน
ค่ะค่ะ
อันที่สองมีอนุมูลอิสระเยอะเกินไป สารต้านอนุมูลอิสระน้อย มันทำให้ผนังหลอดเลือดฉีกขาด
ค่ะ
เราก็ไปแก้ตรงนั้น
ค่ะ
อันที่สามก็คือเรื่องของสารโลหะหนักบางชนิด โดยเฉพาะสารหนู
ค่ะ ค่ะ
มีสารหนูเยอะ มันทำให้ผนังหลอดเลือดฉีกขาด มันก็ทำให้เกิดการซ่อมเกิดไขมันในเส้นเลือดเข้าไปอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อของหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้หลอดเลือดตีบ เพราะงั้นเนี่ยปัจจัยที่เรามีอยู่เป็นปัจจัยเสี่ยงขจัดออกไปได้ ไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะไม่เกิด
มัน มันก็เกิดน้อยถ้ามันเกิดอ่า
อ่ามันจะเกิดน้อยมาก เพราะเพราะเกิดเราที่บอกว่าอย่างที่ที่พูดพี่พูดไปตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะครั้งที่แล้ว
ถ้าหลอดเลือดไม่ฉีกขาด ไขมันที่เลวหรือ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลจะไม่เข้าไปอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อของหลอดเลือดปัญหาหลอดเลือดตีบจะเกิดขึ้นไหมครับ
ก็จะไม่มาจับ ค่ะ
มันก็ไม่เกิดพอไม่เกิดปุ๊บเหมือนยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ
ก็ไม่เกิดค่ะ
ถ้าท่อประปาไม่มีรูรั่ว น้ำก็มาไหลออกมา ก็เช่นเดียวกันท่อเลือดหลอดเลือดของเราไม่มีการฉีกขาดไขมันไม่เข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อของหลอดเลือด
ค่ะ
ปัญหาหลอดเลือดตีบไม่เกิด
นั่นหมายถึงว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วการรักษาแผนปัจจุบันก็คือเป็นการล้อไป
ใช่
ว่าถ้าตีบก็ต้องขยายอะไรนะแต่ว่าถ้าเป็นแพทย์ทางเลือกก็จะกลับมาสู่ที่สาเหตุ
ถ้ามีอาการก็ถูกอะไรประมาณนั้น ถูกต้องแล้วก็ป้องกันได้
อ๋อค่ะ
และทีนี้การรักษาต่อเนื่องโดยการที่เกิดเรามีแล้วทำไงดี
ค่ะค่ะ
ก็จะมีวิธีการคือหนึ่งใช้ chelation
ค่ะ
chelation ก็คือการใช้กรดอะมิโนตัวหนึ่ง ซึ่งไม่มีผลอันตรายต่อร่างกายเราเข้าไปจับกับโลหะหนัก
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาไปจับแคลเซียมที่มันเกาะอยู่
อุ้ยแล้วมันมีแบบวิธียังไงคะพี่กินหรือว่ายังไงบ้างคะ
นะครับ มันมีอยู่สามวิธี
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
วิธีที่หนึ่งคือกิน วิธีที่สองคือใช้เหน็บก้น วิธีที่สามคือใช้ทางหลอดเลือดดำนะครับ
อืม อันนี้คร่าวๆกับ chelation เดี๋ยวเดี๋ยวคุยไปคุยมาแล้ว
อะครับ
เนาะเดี๋ยวยาวเพราะ chelation เป็นเรื่องที่ต้องรู้จริงรู้ลึกใช่ไหมคะพี่ค่ะ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ครับ ใช่ครับ
พี่หมอคะตอนนี้เราก็ได้ทราบแล้วว่าวิธีการดูแลเบื้องต้นสำหรับตัวเราคนที่เรารักถ้าสมมติว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
รวมถึงภาวะแทรกซ้อนซึ่งเสียชีวิตเลยเนาะพี่เนาะ
ถูกถูกต้อง
ค่ะ แล้วก็แนวทางการรักษา ซึ่งแนวทางการรักษาก็จะมีแผนปัจจุบัน และก็แผนทางเลือกด้วยค่ะ
ครับ ใช่ใช่
คราวนี้ค่ะยังมีคำถามคาใจเหลือเกินค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจอื่นๆ ซึ่งเดี๋ยวต้องช่วงหน้าค่ะ
อือฮึ
รบกวนให้พี่ชี้แจงแถลงไขให้เกลี้ยงเลยว่า เอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ
โรคหลอดเลือดเนาะได้
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะ เราจะมาพูดคุยตรงนี้กันว่าโรคหลอดเลือดอื่นๆนั้นยังมีอะไรบ้างติดตามกันในช่วงหน้านะคะ เป็นแม่บ้านทำงานบ้านอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
มีความเสี่ยงไหมที่จะเป็นโรคภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบหรือหลอดเลือดอื่นๆเนี่ยค่ะ
อือฮึ ครับ อ่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านมีเรื่องของหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบท่านจะต้องไปสวนบอลลูน จะต้องทำบายพาสต้องกินยาไปตลอดชีวิต
ค่ะ
ช่วง Health Tips สนับสนุนโดย ไทออนไบโอเทค จำกัด
ค่ะพี่หมอคะ
ครับผม
เมื่อกี้นะคะเราก็ได้พูดกันถึงว่ามันมีภาวะโรคหลอดเลือดอย่างอื่นอย่างเช่นโรคหลอดเลือดตีบเฉยๆเออซึ่งบางคนก็เอ๊ะมันงงแล้วมันต่างกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอะไรยังไงบ้างรบกวนพี่ทีค่ะ
อืม อ่าฮะ อืม คือโรคหัวใจโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เกิดจากหัวใจนะหลอดเลือดหัวใจแต่ที่ถ้าหลอดเลือดตีบเนี่ยมันมีทั้งหลายอย่างอย่างเช่นเราได้เคยยินคำว่าอัมพฤกษ์อัมพาตไหม
ค่ะ ค่ะ อ่าอัมพฤกษ์อัมพาต
อ่าอันนั้นก็คือหลอดเลือดที่สมองตีบ
ค่ะ
หรือคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็มีการไหลเวียนของเลือดไม่ดีหลอดเลือดตีบที่ปลายมือปลายเท้า
ค่ะ ก็เท้าดำอ่า
ทำให้เป็นอ่าเท้าดำๆประมาณนั้นนั่นก็คือหลอดเลือดตีบเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยในเฉพาะผู้ชายต้องไปใช้ไวอาก้า
อ๋อค่ะค่ะ
ถูกไหมอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งของเป็นหลอดเลือดตีบ
คือเอ่อในเรื่องหนึ่งเนี่ยที่หมอดาวรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากจะถามเหลือเกินคืออย่างอย่างเรานั่งคุยกันเนี่ย
อือฮึ
เราเป็นหมอก็จริงนะแต่เราก็ทำงานเหมือนคนออฟฟิศทั่วไปมีออกตรวจมีอะไรแล้วก็รวมถึงพนักงานที่ทำงานเนี่ยอย่างคนกรุงทำงานออฟฟิศหรือว่าเป็นแม่บ้านทำงานบ้านอะไรพวกนี้ค่ะพวกเราเนี่ยการใช้วิถีชีวิตตรงนี้มีความเสี่ยงไหมที่จะเป็นโรคภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบหรือหลอดเลือดอื่นๆเนี่ยค่ะ
ครับ ใช่อือฮึ อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อ่าพี่หมอจะพูดถึงเรื่องของการเกิดโรคก่อน
ค่ะค่ะ
การเกิดโรคเนี่ยมีอยู่ห้าแบบตามที่เราถูกสอนมาอันที่หนึ่งเป็นมาแต่เกิด
อ่าค่ะค่ะ เป็นมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ
อันที่สองเกิดจากอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุค่ะ
อันที่สามเกิดจากติดเชื้อ
ค่ะ
อันที่สี่เกิดจากเกิดจากเนื้องอกอันที่ห้าสาเหตุอื่นๆ
ค่ะ อื่นๆค่ะ
ไอ้โรคที่เราพูดถึงหลอดเลือดตีบเนี่ยมันเกิดจากการที่มีเซลล์เสื่อมภาวะเซลล์เสื่อมเพราะงั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผนังเซลล์ผนังหลอดเลือดนะฮะคือเซลล์เหมือนกันเนี่ยมันมีการฉีกขาด
ค่ะ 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 ค่ะ
มันจะทำให้เป็นสาเหตุทั้งหมด
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
นะครับ แล้วแต่ทุกคน
ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร
ทุกคน
แต่ถ้าถึงแม้เนี่ยแล้วก็แม้กระทั่งคุณนั่งหายใจเอาออกซิเจนเข้าออกแต่ถ้าหลอดเลือดเอ่อเส้นเลือดเม็ดเลือดของคุณมีปัญหาแล้วก็รวมถึงที่พี่หมอบอกว่ากินอาหารถึงแม้เราโอ๊ยเรากินอาหารทุกวันนะแต่คุณได้สารอาหารที่ดีๆจริงๆไม่โอเคไม่เพียงพอก็เกิดปัญหา
นะครับ อ่าใช่ อ่า อือฮึ อืม ใช่และอีกอย่างที่ยังไม่ได้คุยถึงก็คือเรื่องของการที่เราได้รับพวกโลหะหนักต่างๆโดยเฉพาะสารหนู
ค่ะ ค่ะ
และปรากฏว่าเอ่อพี่หมอ
ต้นสารหนูนี่จะมาจากไหนอะคะ
อ่าพี่หมอกำลังจะบอกว่าไอ้ที่พี่หมอเก็บข้อมูลมาห้าปีเต็มๆในการที่จะตรวจคนไข้นะครับเราจะตรวจเรื่องของโลหะหนักว่ามีโลหะหนักมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เจอมากที่สุดและอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยอเมริกานะครับคือสารหนูสารหนูนี่มาจากข้าว
ค่ะ ค่ะ อุ๊ ไม่ใช่ ค่ะเนี่ยกำลังจะถาม
เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้รับผลกระทบก็คือโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
ใช้ วัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่เหลือคือของเสียของเสียก็จะลงในดินในน้ำเพราะงั้นตรงนี้เวลาเราปลูกพืชพืชก็ต้อง
อุ้ยงั้น ค่ะค่ะ ก็ก็เอาสารอาหารค่ะ
เอาจากน้ำใต้ดินขึ้นมาเพราะงั้นเวลาที่เราบอกว่าเอ้ยผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะ
ซาวข้าวอ่า
เอออะไรพวกนี้มันก็จะยังไม่ได้เข้าไปจนกว่าเราจะย่อยและดูดซึมเข้าไปแล้วเนี่ยมันถึงจะเข้าไปข้างในเพราะงั้นเวลาที่เราตรวจปัสสาวะออกมาดูหาโลหะหนักต่างๆเนี่ยมันจะดูว่าเจอสารหนูอะไรประมาณไหนเนี่ยมันก็จะบอกเราได้เพราะงั้นเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ อื ม
เราเรามีสิ่งที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม
ค่ะค่ะ
เพราะงั้นเราจะบอกว่า
อืม ค่ะ
โรคหลอดเลือดตีบนะครับ มีปัจจัยที่ทำให้เกิดการเจ็บพลันของอาการ เช่น เจ็บหน้าอกหรืออัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันเป็นโรคที่ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
เพราะงั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามองเหตุของการที่เกิดโรคได้ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนไม่ดีน้ำไม่พอสารอาหารบกพร่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของตัวอนุมูลอิสระโลหะหนัก นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องของฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนที่เป็นปัจจัยเสี่ยงในการที่เกิดหลอดเลือดตีบฮอร์โมนบกพร่อง
อืมค่ะค่ะ
มันก็ทำให้ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดตีบขึ้น และหรือเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็จะมีเรื่องของตัววิตามินดีอ่าใครๆที่ว่าเอ้ยอยู่ เราอยู่ประเทศ
เนี่ยเราอยู่เมืองไทยประเทศไทย
เมืองร้อนนะฮะต้องได้รับวิตามินดี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกไปตากแดด ตากแดดมากเกินไป ผิวเราไม่สามารถที่สังเคราะห์วิตามินดีได้ก็จะทำให้เรามีปัญหาเรื่องบกพร่องในเรื่องของวิตามินดี
ค่ะ
ก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดตีบใช่
ตากแดดมากเกินก็ไม่ได้
ก็อย่างนั้นต้องยึดสายกลางของพระพุทธเจ้าคือตากแดดพอสมควร
ค่ะ
มากไปผิวสีจะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำมันจะไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้ เพราะงั้นปัจจัยที่เราเกิดขึ้นก็คือเรื่องของออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
น้ำอาหารของเสียที่เป็นอนุมูลอิสระนะครับ
การ
โลหะหนัก เรื่องของฮอร์โมน
ค่ะ
วิตามินดี นี่คือปัจจัยที่ทำให้เกิด นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการทำตัวเองทำตัวเองคือเช่นเรื่องสูบบุหรี่
อืมค่ะค่ะ
นะครับอ่าพวกนี้ก็ทำให้เป็นปัญหาของหลอดเลือดอักเสบ
ค่ะ
หลอดเลือดฉีกขาดก็ทำให้เรามี แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลเข้าไปอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อของหลอดเลือด
อืมจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยมันมีหลายสาเหตุ
เยอะครับ
และและในความเป็นจริงคนเราเนี่ยไม่ได้มีแค่สาเหตุเดียวคือใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยเราก็สัมผัสตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้าง
ถูกใช่ครับ อ่าใช่
ดังนั้นคนทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะเป็นได้
อ่า เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเราถามว่าเราทำตามนโยบายสาธารณสุข คือทำให้ประชาชนมีสุขภาพดี
ค่ะ
ถามว่าจะมีสุขภาพดีได้ยังไง
ค่ะ
ก็คุณก็ต้องไปตรวจเช็ค ตรวจเช็คอย่างที่บอก ตรวจเช็คดูว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคอะไรบ้าง อย่าไปตรวจเช็คเพื่อรอให้เกิดโรค
ค่ะ
เพราะไม่ได้การันตีตัวเองได้ว่าจะไม่เป็นหลอดเลือดตีบนะเพราะฉะนั้นการตรวจหลอดเลือดตีบเนี่ยมันก็จะมีตัวที่บ่งบอกถึงว่าเรามีอะไรที่เป็นตัวปัจจัยเสี่ยงในการที่เกิดของเรื่องเรื่องของฮอร์โมนเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
วิตามินดีเป็นยังไง
ค่ะ
อนุมูลอิสระเป็นยังไง สารโลหะหนักเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดตีบหรือไม่อะไรประมาณนี้ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่า
ค่ะ
เราเองจะต้องดูแลสุขภาพยังไงในในในระดับต่อไป
ค่ะนะคะก็คิดว่าคุณผู้ชมคงจะได้อะไรที่ต้องบอกว่ามันลึกลับซับซ้อนนิดนึงแต่ก็ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วสาเหตุหลายๆอย่างก็มาจากตัวเรานี่แหละทำตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ครับ เราต้องเช็คในเชิงบูรณาการที่ป้องกันการเกิดโรค
ค่ะ
ไม่ใช่รอให้เกิดโรค
ค่ะ
เพราะงั้นปัจจัยเสี่ยงในการที่เกิดหลอดเลือดตีบไม่ได้ยากนะครับในการที่จะหาแล้วก็จากการที่จะแก้ไข
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเรารู้เหตุถึงปัจจัยที่เกิดแล้วเนี่ยรู้ว่าอ๋อปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเนี่ยคือภาวะเซลล์เสื่อมทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะแก้ไขเซลล์มันยังไง
ค่ะ
หลักการง่ายๆนะครับท่านผู้ชมผมบอกได้เลยว่าถ้าเราจะดูแลเซลล์เนี่ยมันง่ายง่ายตรงไหนคือเรารู้ว่าพื้นฐานของเซลล์ต้องการอะไร
ค่ะ
เช่น
ค่ะ
ต้องการของดีของดีมีอะไรบ้างก็คือออกซิเจนนะครับมีน้ำมีอาหาร
ค่ะ อากาศออกซิเจนค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วของเสียล่ะของเสียที่เราตรวจได้ณวันนี้ก็คือเรื่องของตัวอนุมูลอิสระโลหะหนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำให้ของดีเข้าไปในให้ร่างกายเราได้หรือเซลล์เราได้ ของเสียออกมาได้
พูดง่ายเหมือนบ้านเราเอาเอาของดีเข้าบ้านเอาขยะถีบออกไป
อ่า เซลล์อย่าลืมว่าเซลล์มันทำงานอัตโนมัติเซลล์มันไม่อยากตายเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำอย่างนี้ได้ผนังหลอดเลือดไม่มีการฉีกขาดเราจะมีโอกาสที่เป็นหลอดเลือดตีบน้อยมากแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปสายใส่สายสวนหรือไปกินยาละลายลิ่มเลือดหรือไปทำบายพาสอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ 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 และชีวิตค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ชีวิตก็จะยืนยาวสุขภาพแข็งแรงก็คือเท่าที่ฟังจากพี่หมอแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเท่านั้น
อ่าแน่นอน นะครับ ใช่
ทันทีที่คนคนหนึงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบจริงๆแล้วเนี่ยมันได้หมดแหละหลอดเลือด
ไปไปทุกอวัยวะใช่
แล้วก็แสดงอาการเนี่ยก็คือตั้งแต่พวกชาปลายมือปลายเท้าก็ได้
ทั้งหมด
เอ่อเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็ชัดเจนเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็มันก็ย้อนกลับมาที่การป้องกันก่อนก็คือการที่เราตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคอืม
คือเรารู้ก่อนที่จะเกิดโรคเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่หลอดเลือดตีบเนี่ยมันจะมีอาการต่างๆนานาเช่นเวลาที่เรามีหลอดเลือดสมองตีบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะมีเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
ปากเบี้ยวพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรง
อันนั้นคือปลายทาง
อันนั้นปลายทางแล้วก็คือมันก็เกิดเหตุแล้วเพราะงั้นเราก็ต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเราก็ไปหา
ใช่ ต้องไปเน้นตรงนั้นไปแก้ไขตรงนั้น
ต้องไปเจาะเลือดดูใช่
ซึ่งเมื่อกี้ก็เลยทำให้ที่เราพูดกันเรื่องหนึ่งคือเรื่องคีเลชั่น
ดูแล อ่าใช่อันนั้นก็เป็นอันหนึ่ง
ซึ่งซึ่งเป็นแนวทางทั้งป้องกันแล้วก็รักษาด้วยแต่อันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าเราจะพูดกันอีกทีในวันศุกร์สุดสัปดาห์
รักษาใช่ครับ ใช่ครับ ในที่ใช่ เพราะงั้นเราพยายามที่จะเน้นเรื่องของการป้องกันนะครับเพราะว่าหลอดเลือดตีบเพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านมีเรื่องของหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบท่านจะต้องไปสวนบอลลูนจะต้องทำบายพาสต้องกินยาไปต่อชีวิตเพื่อละลายป้องกันการเกาะของลิ่มเลือด
ค่ะ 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 ค่ะ
และหรือถ้าเป็นเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองตีบ
ค่ะ
ท่านมีปัญหาเรื่องของการมีอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้ว่ามันจะป้องกันได้คุณต้องป้องกันก่อนที่มันจะป่วย
ค่ะโอเคค่ะก็คิดว่าคุณผู้ชมก็คงได้รับทราบความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเล็กน้อยนะคะเพราะว่าอุ๊ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะคะที่กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่และที่สำคัญค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่หมอสุดหล่อของเราร้อยตำรวจตรีนายแพทย์อัญวุฒิช่วยวงญาตินะคะค่ะและอย่าลืมนะคะกลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนแปลงมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ
ครับ สวัสดีครับน้องดาวครับ
Discovery Health Tips นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะทางช่อง เอ็ม คอท Family ค่ะสำหรับวันนี้หมอดาวแพทย์หญิงสดาวจังวังกรนะคะต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
หลอดเลือดเรามีตะกันแล้วก็ทำให้หลอดเลือดตีบ
นั่งดูทีวีกันอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยไม่แน่หรอกจริงๆฉันอาจจะเป็นแล้ว
อ่าใช่ โดยการมีความดันฉันให้ยาไปที่มันหลอดเลือดตีบมันไม่ได้แก้มันก็ไม่ได้หาย
เราไม่ได้แก้เลยนะ